อี พี สองครับ ตอนเช้าๆครับเบิ่งบรรยากาศบ้านผม ยามเบ็ดตอนเช้าครับ นี่ จักสิมานจักสิลดเบิดกับบ่จักครับ ลุ้นกันครับพี่น้องตอนเช้าครับ เฮ้ยบ่าวฮอน <laughs> ทันสวงอยู่ <laughs> อ่ะชมบรรยากาศบ้านผมไปนะครับ นี่ สวนกล้วยแม่เฒ่าครับ บรรยากาศประมาณนี้ครับ ลุ้นกันครับ มาแล้วครับ ลังแรกบ่าวฮอนว่าเบ็ดเสียครับ เบ็ดหาย ปลาเอาไปบ่พี่น้อง เอาเบ็ดเฮียครับ
ในกดลืมตัว
บ่าวฮอนว่าเบ็ดเสียครับ อยู่ใส่ อ้าว เบ็ดหายครับพี่น้อง น่าจะปลาเอาไปครับ อ้าว อ่ะ ลุ้นกันหลังต่อไปครับเมื่อคืนนี้ใส่อยู่นี่ครับเบ็ด หายครับ อ่ะลุ้นกันหลังต่อไปครับ เบ็ดเสียเบ็ดเสียครับ โอ้ ลุ้นกันคันนี้ครับโค้งเลยครับ ให้บ่าวฮอนเป็นพระเอกครับมื้อนี้ เอา
โอ้ย
เอาโค้งเลยเอา
ลุ้นกันลุ้นกัน
ลุ้นกันครับพี่น้องเอาหลังนี่ หลุดบ่ อยู่บ่ โอ้หลุดครับ
ระบาดตะกอม
หลุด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 ครับพี่น้องเสียดายเด้ อ่ะลุ้นหลังไม้ครับ เอาปลายังลุ้นกันครับพี่น้อง คันจมครับยังอยู่ยังอยู่ครับ นี่ให้บ่าวฮอนเป็นพระเอกครับอื้ออื้ออื้อ เบิ้งครับคันเปียกเลยครับยังอยู่อยู่ เอาบ่าวฮอนก็เอา ปลายังเนาะครับลุ้นกันพี่น้อง เอา
กดเรื่องกดเรื่อง
ลุ้นกันบ่าวฮอนปลายัง
กดขังบ่
ดึงแห้งแท้ ลุ้นกันลุ้นกันครับปลายัง โอ้ โอ้ครับ
เรื่องตัว
กดเหลืองครับ บ่าวหอนหมานอีกแล้วครับ นี่ กดเหลืองตัว <laughs> นี่นี่กดเหลืองคือกันครับตัวนี้นี่
เหลืองคือกัน
กดเหลืองคือกันครับนี่เอ้ยมาแล้วครับ มาแล้วครับตอนเช้านี้ครับแต้มแรกมาแล้วครับมาแล้ว อ่า หาครับลุ้นกันหลังต่อไปครับ ไปต่อไปต่อ ผมก็ทายแน่บ่ทายแน่ครับปลาบ่ถึก <laughs> ผมจะทายเฉพาะหลังที่ถึกเด้อครับพี่น้อง
เดี๋ยวนี่นะดัง
เจ้าใส่ครับพลาดหลังนี้
โอ้ย
หลังนี้โอ้ เอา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  เบิ้งมาดึงครับโอ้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  ปลายังมาหอน
ลุ้นกันลุ้น
ลุ้นกัน โอ้กดเหลืองอีกแล้วครับโอ
เหลืองครับผม้
ย มาอีกแล้วครับ มาแล้ว
คือเก่าคือเก่าคือเก่า
โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้องตอนเช้าเนี่ยมาซ้ำเช้าครับ อ่ะว่าหอนปลดกันรุ่นกันหลังต่อไปครับ ระวังนั่นระวังเงี่ยงปักเด้อ
เอามือแล้ว
อืม ครับรุ่นหลังต่อไปครับ ว่าหอนปลดมันแล้วครับพี่น้อง กันคันนี้ครับ
โอ
มาหอนว่าคันเปี้ยกฮู้ฮู้ฮู้เอาแล้วครับ
แล้ว
ดึงแล้วดึงแล้วปลายังปลายังครับเดี๋ยว รุ่นกัน โอ
อื้อ
มาอีกแล้วครับพี่น้อง
ดุกเหลืองตัว
มาตอนเช้าครับลูกไงครับลูกหน้าลูกหน้าครับ
เหลืองเหอะครับ
อ่ะ หอนปลด
เหอะ
โอ้มาตอนเช้าครับพี่น้อง หาแต้มแล้วครับหาแต้มแล้ว กดสีดุกหนึ่งครับ ลุ้นกันลุ้นกันหลังต่อไปครับให้ปลาฮอนปลดครับ อ๋อ มาแล้วครับพี่น้องมาทั้งหน่อไม้ครับ หน่อไม้ไรงามๆเลยครับ ทั้งปลาทั้งหน่อไม้เอาเอาลงไป อ่ะลุ้นกันต่อไปครับพี่น้อง บาฮอนกุ้งมาแล้วมาถึก คันนี้ก็มาถึกครับแต่คันนี้จมครับ มามาบาฮอนมาเบิ้ง อยู่อยู่บ่ครับพี่น้องเบิ้ง นี่ครับจมเลยครับ อยู่บ่อยู่ครับพี่น้องรุ่นกันครับ มันบ่อยู่ก็แห้วครับนี่รถจมเข้าป่าเลยครับ เอา รุ่นกันอยู่บ่เพราะว่าหลุด โอ้หลุดครับพี่น้องเสียดายเลยครับ โอ้ปดปดปดยังสิขาดหาย โอ้เสียดายพี่น้องครับหลุดครับ น่าจะโตใหญ่อยู่ครับตัวนี้ เกี่ยวปลาหญ้าก่อนครับ อ่ะรุ่นหลังต่อไปครับ อ่ะมาหอนเก็บกู้ครับแถวนี้บ่ถือเลย บ่จมบ่จม ยังอยู่คือเก่าอยู่ เราหอนกู้เบ็ดกันครับ โอ้ หลุดครับ ตอนเช้า เบ็ดบ่ได้คมเบ็ดบ่คมปานใดครับบ่ได้เป็นหมากเบ็ดอยู่ครับ เบ็ดเก่า อ่ะเป็นยังครับก็ถือว่ามันอยู่ครับตอนเช้านี่ก็ได้ อ่ะลุ้นกันหลังต่อไปครับ ขั้นจมครับขั้นนี้ ลุ้นกันพี่น้อง อยู่อยู่บ่ครับนะขั้นจมอยู่ครับเนี่ย ฮะ มันว่าขั้นจมมาลุ้นกันครับ อยู่บ่ อือยังอยู่อยู่ครับยังดิ้นอยู่ อยู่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  อ้าว โอ้ตัวกันตัวบ่าวหอน
ติดห่วงอีกแล้ว
อ่ะลุ้นกันหลังต่อไปครับ ครับ มึงยานี่ตัวครับมึงยานี่ตัวนี้ของแท้ครับบ่าวหอนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุ้นกันลุ้นกันไปยัง
แท้ของแท้
โอ้โหโอ้โห
ของแท้พี่น้อง
โอ้ เบิ้งพี่น้อง เบิ้งหัวดึงเอ้ายกมายัง อู้อู้
ว้าว
อู้
ว้าว
อู้บิ๊กยักษ์ครับ
ว้าว
ไปเอาขึ้นเอาขึ้นลุดโอ้พี่น้องเอ้ย มันมือยังมือนี่เอ้า
มือยังเนาะ
มือนี่มือยังครับมือนี่เบิ้งมาหอนยกขึ้น
อืม
อ๋อตัว โอ้วันอาเสือครับโอ้ย มาอะไรจังได
ใส่เจ็ดแปดขีดครับผม
โอ้ตัวนั้นก็ถึก
โอ้ยเอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว
ตัวนั้นก็ถึกครับพี่น้องเอารุ่นอีกล่างนึงครับเดี๋ยวมาหอนปลดก่อนครับ
อีกแล้ว
เดี๋ยวผมให้บาฮอนปลดก่อนครับผมไปเบื้องล่างนี่ครับถึกอีกแล้วครับ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ตัวนี้แห้งดึงแห้งครับ โอ้ อันนี้ผมจะยกเองตัวนี้ครับ อ๋อ ก็ดึงแห้งแท้ตัวนี้ ฮะ รุ่นกันครับปลายัง อ๋อหลุดแล้วบ่เนาะ
เรื่องอีกแล้ว
โอ้ โอ้ตัวนี้
เรื่องอีกแล้วใส่ยักษ์ใส่ยักษ์
กดยักษ์ครับตัวนี้ โอ้ เอาบาฮอนปลด อืมนี่
มันคือเก่า
บักยักษ์มาแล้วครับมานตอนเช้าครับบิ๊กยักษ์กดเหลืองครับ
ไข่ครับไข่ครับผม
โอ้ไข่เต็มท้องเลยบางฮอนวะ อ๋อจะพี่น้อง ยังมานเลยครับตอนนี้
ครับผม
ท้องล้างติดเลยครับ
โอ้ลึกครับ
อ๋อ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วมาแล้ว โอ้
เด็กตั้งเกียนโจ
ฮะ ฮะปลดปลด
การแล้วเนาะ
อืมมันบรอดดอกปรากฏมันตาย ปลดไหม
อืมจูเลย
เลิกแค่บ่
เลิกที่ไหน
เลิกกับปลดโลดมันบ่มันบ่รอดดอกปรากฏนะ ฮะ ลุ้นกันหลังต่อไปครับหลังนี้สองหลังติดเลยครับ หอนมาอีกแล้วครับถืออีกแล้ว มาเลยโอ้โห กดเหลืองกดเหลือง เห็นโตแล้วครับปรากฏครับปรากฏครับบ่ต้องลุ้นเลยเห็นโตแล้วครับ
โตเลย กดเรื่องตัว
เบิ้งมันดึงครับ บางหอน
ใส่ใหญ่หรือใส่เล็กลุ้นกันครับผม
อืม อืมคนใจเย็นแท้
เออ เปล่าเนี่ย
อู้ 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 ใหญ่อยู่ครับ
เหลืองจึงคืงเหลืองจึงคืง
มานอีกแล้วครับพี่น้องจักสิว่าอะไรครับโอ้โห
มันคือเก่า
มานต่อเนื่องครับตอนเช้านี่อ้าว สิบแต้มแล้วครับ ปลากดล้วนๆปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งครับ อืม ไม้นี่ครับกับไม้เด็ดครับ ลองไปใส่มันนะครับพี่น้องเงี้ยวหวกครับ ถ้ามีปลากดเนี่ยโดนแน่นอนครับโดนโตแน่นอน อ่า ลุ้นกันมันๆครับลุ้นกันหลังต่อไปครับ เอาหวนปลดก่อน
โอ้
มาแล้วครับ
เสียนทอนมาแล้วครับป่านนี้เป็นได้เนาะมานบ่
ครับรอบเช้าครับ
โอ้ ตอนเช้านี่
แมนครับ
สิเต็มแยงเลย
เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานครับตอนเช้าครับ
อ๋อ อ๋อสรุปผลงานตอนเช้าเนาะ
ต้นต้นต้น เดี๋ยวเอา อันนี้มาเทก่อนครับ
อ่า ลึก เพิ่นสิเทเลยเด้บัดนี้
ครับมาเบิ่งกันครับ ผลงานตอนเช้าครับนี่
อืมตอนเช้าเนาะ โอ้
เบิ่งกันพี่น้องตอนเช้า
โอ้
โอ้ไปแล้ว
คนปลาดุกกันแลนบัดนี้เอ้า
ไปแล้วไปแล้วอุ้ย
โอ้ โอ้ มีปลาคอใหญ่
ไปไปแล้วครับพี่น้องปลาดุก
โอ้ ปลากดก็มี
แมน
เอาเหยื่อหยังครับใส่นี่คือจึงหมานแท้
เหยื่อพี่ดิบครับ
เหยื่อพี่เด็บ
แมน
โอ้โห บ่บ่ทำให้ผิดหวังเนาะเหยื่อพี่เด็บนี่
คือ คือเก่าครับเหยื่อพี่ดิบคือเก่าครับ
อือหือ คุณพี่น้อง
ครับ นี่ครับผลงานรอบเช้าครับพี่น้องเบิ้งครับ
คุณ งานครับทั้งปลากดทั้งปลาคอใหญ่ครับ
โอ้ยปลาดุกไปหมดแล้วครับพี่น้อง
ปลาบูปลาเสื่อม โอ้โหผุ่นปลาดุกผุ่นหอดผุ่นผุ่นปลาดุก ไปยังไง
ครับ
โอ้โห
พี่น้อง นี่รอบเช้าครับนี่
โอ้โหเฉพาะรอบเช้าเนาะครับนี่
แมนครับเฉพาะรอบเช้าครับนี่
อันรอบแรกเลยครับ
เบิ่งรอบกลางคืนครับนี่
โอ้
อันนี้ปลาเมื่อคืนนี่ครับนี่ครับ
ปลาเมื่อคืนเนาะตัวนี้
แมนครับเบิ่งครับนี่
โอ
นี่
้ ตัวนี้ก็มีแต่บิ๊กเอฟ
เต็มกระติกเลยครับ ปรากฏครับ
ปรากฏล้วนๆสุดยอดเลยครับ
เต็มติ๊กครับ อ่าครับมานๆพี่น้องกับเหยื่อพี่ดิบครับ
เดี๋ยวพี่เด็บเนาะครับ
ลุ้นกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมสิพาไปเห็นยังครับติดตามฝากกดติดตามกดไลค์หน่อยครับ ขอบคุณครับ
ครับ